สวัสดีครับ สำหรับคอนเทนต์คลิปนะครับเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องราวของมะม่วงล้วนๆครับเพราะเนื่องจากว่าช่วงนี้ครับมะม่วงครับก็ค่อนข้างร่วงเยอะนะครับแล้วบ้านผมครับตอนนี้มะม่วงขายไม่ออกครับ ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่ผลผลิตตามท้องตลาดค่อนข้างเยอะครับซึ่งทำให้ราคามะม่วงถูกครับซึ่งวันนี้ผมก็เลยจะทำการกวนครับซึ่งตอนแรกก็กะจะให้น้าสาวครับมากวนนะครับสุดท้ายครับน้าสาวไม่มาทีครับแล้วมะม่วงมันก็เริ่มจะเน่าครับผมก็เลยตัดสินใจทำเองครับแต่ปัญหาในการทำส่วนใหญ่ครับจะเจอปัญหาคือในเรื่องของการเนี่ยฮะ ต้องปอกเปลือกออกครับ ปอกเปลือกเสร็จไม่ว่าครับปัญหาอีกขั้นตอนหนึ่งซึ่งถือว่าเสียเวลาเยอะครับคือการสับนะครับโดยใช้มีดสับเพื่อจะเอาเนื้อขูดไว้ในส่วนภาชนะส่วนหนึ่งแล้วก็เอาเม็ดไปทิ้งครับซึ่งขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่หลายคนไม่อยากทำครับเพราะใช้เวลานานครับแต่วันนี้ผมจะแนะนำทริคง่ายๆครับเกี่ยวกับวิธีการปอกเสร็จแล้วก็วิธีการขูดเอาเนื้อของมะม่วงครับแยกกับเม็ดออกครับเดี๋ยวมาดูครับว่าวิธีเป็นไงก่อนที่จะไปดูวิธีการทำครับอยากให้เพื่อนๆเข้าไปกดเนี่ยฮะ Subscribe ครับ แล้วก็กดที่ลูกกระดิ่งครับเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกครับขั้นตอนแรกครับก็คือการปอกนะครับซึ่งผมจะใส่ถุงมือข้างเดียวครับเพราะนี่ว่าเดี๋ยวข้างนี้ผมต้องใช้ในการ record นะครับในส่วนของกล้องครับเริ่มแรกครับก็คือทำการปอกเปลือกครับผมจะไม่ใช้มีดครับผมจะใช้มือครับจะพูดง่ายว่ามักง่ายหน่อยครับนะฮะ ก็ปอกครับ อ้าวอันนี้ผมลืมไปว่าต้องทิ้งในนี้ นะครับ ปอกเปลือกผมจะใช้วิธีการปอกแบบนี้นะครับ นี่ครับมันจะไวครับ ซึ่งมะม่วง ต้องสุกนะครับถ้าเกิดไม่สุกมันจะไม่สามารถปอกเปลือกแบบนี้ได้ครับ นี่ครับมันจะค่อนข้างไวครับ เดี๋ยวผมปอกอีกลูกครับแล้วก็จะมาแนะนำวิธีขูดเอาเนื้อกับเม็ดแยกกันครับเดี๋ยวมาดูครับ จะได้ไม่เสียเวลาครับโอเคเดี๋ยวผมขยับครับ เนี่ยฮะ พอเราขูดพอเราปอกเอาในส่วนของเปลือกออกเสร็จครับเราก็มาทำการ แยกเนื้อกันไปครับโดยใช้เนี่ยฮะ เห็นไหมครับเป็นตะแกรงครับ ซึ่งผมใช้ในการตากกล้วยตากนะครับเรามาเริ่มวิธีครับ ซึ่งขั้นตอนของผมครับในการทำมะม่วงกวนครับผมจะไม่ใช้มีดเลยครับผมใช้มือล้วนๆครับนะครับจับมะม่วงขึ้นมาครับ จากนั้นครับก็จับมะม่วงครับมาขูดยีๆฮะนะฮะ มันก็จะหลุดเนื้อมันก็จะถูกขูดออกไปอยู่ในส่วนของภาชนะข้างล่างครับ มันจะไวหน่อยครับนี่ฮะ นี่ฮะ มันก็จะแยกเม็ดนะครับ คือถ้าเรามานั่งสับครับมันเสียเวลาครับและข้อสำคัญครับเวลาเรายีไงครับในส่วนของเนื้อเขาครับเขาก็จะเกิดการเขาเรียกเละนะครับ เนี่ยพอมาเละปุ๊บมันก็จะง่ายครับในการทำครับ เวลาขูดครับจะขูดแบบจับเม็ดขวางนี้ก็ได้ครับนะฮะ นี่ครับเม็ดมันก็จะเกลี้ยงครับ หรือจะจับ ขูดแบบนี้ก็ได้ครับดึงเข้าหาตัวก็ได้ครับนี่ฮะ ดึงเข้าหาตัวก็ได้ครับมันแล้วแต่ครับขึ้นอยู่กับในส่วนของมะม่วงแต่ลูกครับบางไหนอันไหนที่ค่อนข้างที่ยังไม่สุกมากครับผมก็จะขูดดึงแบบนี้ครับนะฮะ นะครับมันก็จะเอี่ยมเลยครับ นะฮะมันก็จะหมดครับ ก็ถือว่าเป็นทริคง่ายๆครับให้เพื่อนๆไปทดลองทำตามได้ครับเนี่ยฮะกับวิธีการ เขาเรียกอะไรสับและขูดเอาเนื้อมะม่วงออกจากในส่วนของเม็ดครับ และวิธีการปอกก่อนที่จะทำมะม่วงกวนนะครับ นี่ฮะเสร็จแล้วครับ ก็จะดูเนี่ยฮะ เนื้อมันก็จะเละเลยครับเห็นไหมครับ อันนี้ไม่ต้องไปบดเลยนะครับเพราะเขาเกิดความละเอียดเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมทุบต่อครับ
ไม่ให้การ การกลับต่อเนื่องลักษณะเช่นนี้เนี่ยจริงๆนะครับแต่อันนี้ก็เป็นวิธีการป้องกันต่อไป
เนี่ยนะครับก็เสร็จแล้วครับ ก็ทำการปาดในส่วนของเนื้อมะม่วงครับที่อยู่บริเวณด้านล่างครับนะฮะ เดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะครับเนี่ยฮะนี่คือมะม่วงกวนนะครับที่เละแล้วครับ โดยไม่ต้องผ่านการปั่นนะครับเนี่ยเละนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องเอานะฮะเนื้อมะม่วงนะครับไปใส่กระทะตั้งไฟครับแล้วก็กวนให้มันสุกนะครับแล้วตอนเช้าครับพรุ่งนี้พอมีแดดผมถึงค่อยเอาไปยีตากให้เป็นแผ่นนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆครับใครที่เปิดมาดูคอนเทนต์คลิปนี้ครับแล้วชื่นชอบทริคที่ผมนำเสนอครับก็ยังไงฝากเข้าไปกดติดตามได้ที่ช่องครับ พอกดติดตามมันจะขึ้นมาเป็นลูกกระดิ่งครับเห็นไหมครับไปกดที่ลูกกระดิ่งครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับในกรณีที่ผมเกษตรกรอินดี้อัพคลิปอะไรเข้ามาในช่องครับเพื่อนๆก็จะรู้ก่อนอันดับแรกครับก็อยากให้กำลังใจผมในการแนะนำหรือหาเคล็ดลับต่างๆครับเกี่ยวกับการทำเกษตรมาแนะนำเพื่อนๆก็ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์นะครับ และกดแชร์ต่อครับสำหรับวันนี้ครับผมเกษตรกรอินดี้ขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ